มาเบิ่งงัวตัวละหมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับ ตัวละหมื่นเจ็ดครับ สูงร้อยสามสิบครับ เป็นงัวแม่ลูกเด้อครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังกินหญ้าอยู่กับลูกอยู่ครับ ลูกอยู่ฝั่งด้านพุ่นครับ เป็นลูกเพศเมียครับ กำลังอ้วนครับ เอามาที่แรกจ่อยอยู่ครับ บ่าวตึงก็ได้ฉีดยาฆ่าพยาธิกับบำรุงให้เพิ่นครับ เพิ่นก็เริ่มกินเฟืองดี กินหญ้าดีครับ ห้ำก็ฮัดให้กินเป็นแล้วครับ กินห้ำเป็นแล้วครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ เป็นงัวไทยครับงัวไทยกลางๆนี่แหละครับ ลูกไว้เดือนสองเดือนครับ เป็นลูกเพศเมียครับ ลูกเพิ่นครับ ใครสนใจครับ ผู้ใดงบหน่อยครับ พี่น้องครับ เป็นชุดหัดเลี้ยงครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ พ่อเลี้ยงครับ พ่อเลี้ยงเหรียญครับ ราคานี้ครับ ลูกกับลูกตัวแม่อย่างดีครับ เบิ่งครับ ลูกเพศเมียอย่างดีครับหมื่นเจ็ดเท่านั้นครับ โคมนี่ครับ สูงร้อยสามสิบแม่ลูกสองครับ ลูกกินยาเป็นแล้ว กินห้ำเป็นครับ หัดให้แล้วครับ แม่ก็กินห้ำเป็นแล้วครับ สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ อย่าลังเลครับ อย่าลังเลใจครับ ราคาหมื่นเจ็ดเท่านั้นครับ นาเลี้ยงครับ พ่อไปเลี้ยงเล่นครับ สำหรับผู้ทุนหน่อยครับ ทุนหลายอยากซื้อก็ได้คือกันครับพี่น้องครับ แม่หนังหนาดีครับ นมซีเต้าครับ ลำโตยาว หนาหนาครับ หนังหนาแห้งครับแม่ครับ กีบเล็บขอเท่าก็งามครับ ปกติหมดครับ บ่มีปัญหาครับ งัวนี่ฉีดยาให้แล้วครับ พามังเห็บตะกี้มังเห็บหลายครับ จับน้ำข้อน้ำหยังเบิ่งแน่มังเห็บโลนหมดแล้วครับ ก็เลยสิมีรอยรอยมังเห็บกัดจังหน่อยครับ เป็นจุดเป็นจุดนะครับ หลายแห้งครับมังเห็บครับ งัวได้มาแต่ในป่าครับ <laughs> สนใจโทรมาครับพี่น้องครับ กินยาคำใหญ่ๆแม่ลูกโคมนี่ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับพี่น้องครับส่งฟรีให้ร้อยโลครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เป็นผู้บรรยายครับพี่น้องครับ บ่าวตึงจัดส่งให้เองครับ โคมนี่ครับ เป็นชุดหัดเลี้ยงครับ สำหรับมือใหม่ครับอย่าเฝ้าเอาราคาสูงครับพี่น้องครับ มือใหม่ครับ โคมนี่ซื้อไปรับรองว่าบ่มีคำว่าขาดทุนครับโคมนี่ครับ หมื่นเจ็ดครับจังน้อยลูกก็ใหญ่แม่ก็สมครับโอ้เลี้ยงไปมีแต่ใดกับใดครับโคมนี่ครับ พี่น้องอย่าลังเลใจนะครับเด้อเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากโทรหาบ่าวตึงเนี่ยเลยครับ โทรหาทักไลน์หาก็ได้ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับ พิมพ์มาเลยครับ นี่ครับเบิ่ง นมกะซีเต้าครับ บรรยากาศภายในคอกนะครับนี่ครับ อ่างใหญ่ๆครับ อ่างดีครับ แข้งขาใหญ่ดีครับเป็นงัวหนังหนาแข้งขาใหญ่ดีครับ สูงร้อยสามสิบครับพี่น้องครับเงาหางใหญ่ครับโค่นหางใหญ่ครับ ราคานี้ซื้อไปบ่ผิดหวังครับพี่น้องครับงัวกำลังอ้วนครับ มาที่แรกว่าเป็นยังสีได้ครับพี่น้องจอยจอยครับ จะจอยเลยครับ มันโค่นหางเงาหางครับ ที่แรกนี่ฉี่แล้วครับ บัดนี้ถึงยาบ่าวตึงครับเบิ้งฉี่ครับ ขออย่าด้วยครับเด้อผู้ที่กินกำลังกินเขาครับ ฉี่แคนหมดแล้วครับ สุขภาพดีขึ้นหลายครับตัวนี้ครับ ไทย พยาธิบำรุงให้ครับสุดยอดแล้วครับ หมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับสนใจโทรด่วนครับหาบ่าวตึงปทุมราชได้ครับ พิกัดกับอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจะส่งให้เองครับเป็นชุดหัดเลี้ยงนะครับเด้อชุดนี้ครับชุดหัดเลี้ยงครับ งัวเชื่องนิสัยดีครับ นมซีเต้าครับ แข้งขาดีเหมือนครับเก็บเล็บคอเท่าครับลูกตัวเมียอย่างดีครับ บอดื้อบอส้นครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม